สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาจะมาสาธิตขั้นตอนการไปแก่เอาเฟืองมาเลี้ยงงัวของประชาชน มันเป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งของเขาเจ้าที่เฮ็ดเป็นประจำหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวข้าว ขั้นตอนก็ง่ายๆ คือต้องมีรถก่อน บ่ว่าจะเป็นรถต๊อกๆ หรือรถไถนาเนาะ รถฮุนได รถกระบะ ได้หมด แล้วเฮาจะขับไปบ่อนที่มีเฟืองและหอบเอาเฟืองดังที่เห็นในคลิปเนาะ หอบจนให้มันเต็มรถพู้นแหละ หลังจากนั้นก็ขับรถเมือบ้านหาທົ່งนาบ่อนที่เฮาเลี้ยงงัว แล้วขนลง ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอน จากภาพที่ทุกคนได้เห็นในคลิปเบิ่งอาจจะง่าย แต่เฮาบอกเลยว่ามันโคตรยากวิถีชีวิตแบบนี้นะ ถ้าทุกคนเลือกได้เนาะ ทุกคนบ่ควรเฮ็ดดอก มันเป็นฮ้อยเป็นพันความลำบากที่อธิบายบ่ถูก